สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2567 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาหาปู่โนนสวรรค์นะคะ มาให้ปู่ย้ำก่อนวันออกนะคะ ว่าปู่จะเน้นจะย้ำให้โตใดนะคะคุณผู้ชม หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เนาะค่ะ หรือว่าปู่จะฝันดีบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้ว
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอาปู่เนาะ ไม่ปู่เน้นย้ำให้ อันนี้ก็พี่น้องเบิ่งของงวดเก่า งวดที่ผ่านมานะครับ ดับนี่ท่านผู้ชม ดับตัวไหนดับตัวนั้นเลยพี่น้องเด้อนะครับ กับผ่านที่ผ่านมาหลายงวด ดับอยู่ทุกงวดนะครับ ดับ 2 ปีแล้ว ปู่โนนสวรรค์นะครับ ก็เข้ามาสามสี่งวดติดเนาะปู่เนาะ
แม่น
งวดที่ 5 นี่ปู่บ่จับให้ซื้อที่ครับ 44 นี่เห็นบ่ เลขวิ่งกับเลขติดนะ สันยะสันกับเข้าห้างวดติดนะครับ จนมาส่งท้ายปีเก่า <laughs> เสียดายปู่บ่ได้จับให้ส่งท้ายปีเนาะปู่เนาะ
แม่น จะบอกว่าซื้อบ่เขียนลง
ปู่ว่าถามมาเบิ่นมาตัวใดครับปู่ว่า
จะมา 4411 ไง
นี่ปู่ว่ามา 44 กับ 11 ถามมาเบิ่นนะครับ มีเปลี่ยนแปลงบ่ครับปู่ 17 มกราคม
บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน
67 ไม่เปลี่ยน
เออ ไม่เปลี่ยน
ครับผม
คือว่าฝันดีค่ะปู่
ฝันก็มีแต่เขาเอาอิหยังเอา เขาเอาอิหยังมาให้ หาบข้าวหาบน้ำมาให้
ไม่ออกบ่ครับ หรือยังไง หรือคนจังไหนในฝัน
แม่ออก ซุมแม่ออก ซุมญาติพี่น้องนะ ครับ ซุมลูกหลาน
หาบข้าวสิปู่
หาบข้าวมาให้ เอามาให้ มานั่น แม่หลายอย่าง
หาบมาถวาย บ่แม่นเลขเข้าหรอบ่ปู่
จักมันสิเข้าบ่เข้า มันก็อยู่จังซี่
มัน หรือเลขมันสิเข้า หรือเลขมันสิหาบบ่ปู่
ครับ คันหาบมันก็หาบ 43
ท่านผู้ชม
434 ไปจังซี่นะ
เอา
หาบแบบใด
คือว่า 34 เป็นสันปู่
เพราะว่านั่นเด็กน้อยมัน เด็กน้อยมันหาบนะ บ่แม่นผู้ใหญ่หาบ เด็กน้อยสิอายุ 14 15 ครับ นี่แหม หาบอันนั้นมาให้ หาบน้ำ
หาบน้ำหาบข้าว
หาบน้ำหาบข้าวมาให้
เอานี่ชุดที่ปู่ให้ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ ย้ำเลขดับนะปู่ เลขดับ 45 54 46 64 57 75 58 85 29 92 นี่เลขดัง
เออ เนี่ยถ้ามันสิดัง
ไม่สนเลขดังปู่ว่า 6006 นะครับ เลขติดปู่ เลขติดเลขวิ่งบ่มีเก้านะปู่เนาะ
ที่เก้า
แต่ว่าถ้ามาของเขาก็มาอาจจะมาได้เก้าเห็นบ่ปู่
แม่น
เพราะว่าปู่ดับแค่ 92
คันมักเก้าก็จับใส่สี่ตัวนี้
92 93
ตัดสองออกไป
ตัดสองออกไปเพราะว่า
เออ
92 ของเก้าดับ
เก้า 92 มัน
ถ้ามักเก้าก็จับใส่สาม ใส่สี่ ใส่ห้า
แม่น มีแค่นี้
ท่านผู้ชม นี่เลขดับด้วย แคปหน้าจอ เอฟซีถามกันเข้ามาหลายนะครับ เลขดับปู่โนนสวรรค์นี่ถือว่าดับแม่นนะครับ ดับอยู่ทุกงวดนะครับผม นะครับ บ่สนเลขดัง
เดี๋ยวจะสิดังนี้
จับคู่ให้ 2442 2552 นะปู่เนาะ
นี่
2662 นะครับ กันคือ 15 กับ 35
แค่นี้แหละ
แค่นี้เนาะปู่เนาะ มั่นใจบ่ปู่งวดนี่
ไม่ ก็มันว่ามั่นใจบ่ที่มันก็มั่นใจอยู่นะ ทั้งมั่นใจ แต่ว่า
ครับ
มันมาเคียงกับว่ามันบ่ตรงมื้อแค่นั้น
บ่ตรงมื้อ
แม่น
มันออกวันที่ 17 บ่ มัน 16
แม่น ตามที่จริงมันออกวันอังคารแม่นบ่
ครับผม
เนี่ยนี่มันเขียนมาออกวันพุธไปจังซี่
เน้นคือ 25 คือเก่า
คือเก่า
ปู่จะให้แค่สามคู่เด้อพี่น้อง 24 42 25 2662 ปู่ว่ากะลงแต้มก็คือ 25 เป็น 15 ขึ้นแต้มก็คือเป็น 35
มันเลขปู่นี่มันขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
ครับ
บ่เกินสองแต้ม
อันนี้เลขธูป
แต้มหนึ่ง
แต่ว่า 5 นี่ยังอยู่แม่นบ่คะปู่
แม่น
อันนี้เลขธูปปู่จุดขอท้าวเวสสุวรรณ
เออ อันนี้ก็จุดมื้อวันพระใหญ่นี่ มื้อดับ
วันพระใหญ่ วันศีลดับ ศีล 14 บ่ปู่
ศีล 10 ศีล 10
ศีลดับ 14
เออ 14
ตอนเช้าบ่ปู่
แม่น ศีลดับ 14
นี่ครับ ปู่จุดได้ 415 ท่านผู้ชมนะครับ 4114 1551 นะครับ ผู้ใดมักเลขธูปปู่ เพราะว่าปู่มีกัน 15 ตรงกันอยู่แล้วนะครับ เลขดับนะครับ ท่านผู้ชมแคปเอาเด้อนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ บ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้องเลขปู่นะ
เปลี่ยน
ให้ตั้งแต่ต่องวดให้แล้วให้เลย นี่ครับ 2442 2552 2662 นะครับ ผู้ใดมักเลขธูปท้าวเวสสุวรรณก็หางเดียวนะครับ 415 4114 5115
มาบ่ได้ 4554 มาบ่ได้เด้
454 ติดดับนี่ครับท่านผู้ชม 4554 ติดดับ
มันก็เหลืออยู่แค่สองคู่
ครับผม
4151
ชุดสามตัวนี้จับสี่ใส่บ่ปู่
แม่น
426 425 625 424 บ่มาบ่ปู่
424 มันก็มาได้คือกัน แต่ว่า
ครับ
ฟังแต่ว่าเด็กน้อยหาบมันนะ มันเป็นแบบไหน
นะปู่ บ่แน่เด้ อาจจะเป็น 424 ที่ปู่
แม่น มันมาได้หมด แต่ว่าขอแต่ว่าอย่าให้ถืกเลขดับ
ค่ะ
คันถืกดับนี่คือบ่มาแค่นั้น
ครับ สูตรดับปู่คือดับปีที่ 3 ท่านผู้ชมนะครับ ตัดไปปูว่า <laughs> ตัดไป ถ้ามีในนี่ตัดออกเลย
ตัดออกเลย บ่ต้องไปซื้อ
บ่ต้องไปซื้อ ปูว่าไม่มานะครับ ดับสนิทบนล่างนะครับ
เพิ่นว่ามันดังก็แล้วแต่มันสิดัง ดังให้มัน ครับ ดังอยู่ <laughs> อยู่ของเพิ่น
ครับ
มันก็ว่าดับคือดับ
ดับคือดับนะปูเนาะ
แม่น
วิ่ง 2 กับ 4 นี่เด่นที่ 2 เลยบ่ปู เลขวิ่ง
เด่น 2
เด่น 2 เอาท่านผู้ชม ผู้ใดมักหางเดียวหน่อยๆ กับ 415 45 นะครับ ไม่ได้นะครับ 45 ตรงดับ
4 บ่ได้
45 54 ตรงดับเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ขึ้นไปได้บ่ ก็บ่ได้คือเก่า มันเพราะว่า ครับ 46 มันดับ
46 กะดับนี่
แม่น
จะเป็น 57 75 58 85 กะดับ
ครับ
60 06 กะดับ นะครับ นี่ของเก่าเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ งวดที่แล้วนี่ดัง ดัง 5995 ดัง 7007 นะครับ
61 กะดังเลยงวดที่แล้ว
61 กะดัง
5225 นี่กะดัง งวดที่แล้วนี่นะครับผม แต่ว่า 4 ปูว่ามานะครับ งวดที่แล้ว 4 มา เห็นไหมครับ วิ่ง 4 ปูกะเด่น 4 เด่นที่ 4 นะครับ งวดที่แล้วปูเด่นให้เลย เลขติด 0 1 4 5 ปูจับให้แค่ 40 41 50 51 นะครับ ถ้าจับเห็นไหมครับ ถ้าปูจับ 44 นี่ก็ตรงเป๊ะเลยงวดที่ 5 ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตั้งแต่มาหาปูนี่ ดับตัวไหนดับตัวนั้น งวดนี้เลขดับคิดว่าจะดับอยู่บ่ปู
อยู่คือเก่า
อยู่คือเก่า
เพราะว่ามันคันมาแบบใดคันมันดับ มันก็ดับตามเลขที่มันออกมาคือเก่า
ครับ ดับตามสูตรติปู
ดับตามสูตร
นี่ท่านผู้ชม ดับตามสูตร ปูใดปูว่าจังได๋กะดับ ดับคือเก่า ครับ
นอกจากมันจะเปลี่ยนตัวเลขออก
<laughs> ถ้าเน้นคือเน้น 25
25
เอา ไอ้เลขธูปนี่ก็งามเลยท่านผู้ชมนะครับ เลขธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ๋อ โค้งสุดท้ายแวะมาหาปูอีกรอบ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ นี่ชุดที่ปูให้ 24 24 25 26 อันนี้ตัวกลับนะครับผม เน้นที่ 25 เลขธูป 415 ปูให้ตัดแค่ 4114 5115 แค่นั้นนะครับ 15 ก็ตรงกับเลขกัน ปูให้กัน 15 กับ 35 นะครับ เลขวิ่งปูเด่น 2 รอง 4 งวดนี้เลขติด 2 3 4 5 จะบ่มาเบิ้ล 22 บ่ปู
มันก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ ตามสูตร
ตามสูตรคือเขา เลขดับนี่นอกจากเขาสิเปลี่ยนตัวออกแค่นั้น
ครับ
เลขดับ
เพราะว่าปูเฮ็ดตามสูตรเลขที่มันออกมาแล้ว แม่น แม่นบ่ปู
แม่น
ดับ 4554 4664 5775 5885 2992 6006 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วก็มาหาปู่มาย้ำอีกที่หนึ่งพี่น้อง บ่เปลี่ยนแปลงหรอกครับ
ไม่เปลี่ยนแปลง
ปู่ให้ตั้งแต่ต่องวดตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับ บ่เปลี่ยนแปลงนะครับ แวะเข้ามา ปู่ก็ว่าฝัน โอ้ ญาติโยมหาบเขามาให้ แต่ว่าเป็นเด็กน้อยหาบติปู่
แม่น
บ่แม่นผู้ใหญ่หาบ
บ่แม่นผู้ใหญ่ อายุประมาณ 14 15 นี่แหละ
14 15 เห็นบ่พี่น้องฟังไว้เด้อครับ 14 15 บ่แม่นจะมา 14 15 บ่ปู่เนี่ย
เลขธูปนะ อายุ อายุ
เออ
ก็ตรงกับเลขธูปด้วยค่ะ ปู่
ครับเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชม ให้โชคหมานเอาปู่ ให้เฮงๆ รวยๆ นะครับผม 17 มกราคม 2567 ครับ เรื่อยๆ ครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ